สวรรค์น่ะสวยงามนะ สวรรค์น่ะไม่มีคนชั่วนะ สวรรค์เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยกันอีกแล้วนะ สวรรค์เนี่ยจะได้เจอกับคนที่รักได้สนทนากัน ภายใต้แม่น้ำหลายสายไหลผ่านเยือกเย็นสวยงาม อยากจะกินอะไรเพียงแค่นึกสิ่งนั้นก็จะมา เรียนคุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยมีของขวัญมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้ ของขวัญเนี่ยจะเป็นของขวัญที่เป็นหลักการศาสนาที่บอกว่าอันนี้นะทำแบบนี้นะ แล้วจะเป็นสาเหตุให้ได้สวรรค์ ซึ่งมาจากหะดีษที่คัดสรรนะครับ เป็นเพจหะดีษที่คัดสรร คุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่มีกล่าวไว้ทั้งในอัลกุรอานและในอัลหะดีษว่าเป็นสาเหตุของการที่จะได้สวรรค์เนี่ยที่เราเคยได้ยินว่าหยิบสิ่งกีดขวางออกจากเส้นทางสาธารณะ อันนี้เป็นสาเหตุให้คนคนหนึงได้สวรรค์ เขาอภัยให้กับคนก่อนนอน อภัยให้กับคนทุกคนก่อนนอน คนที่ช่วยเหลือสุนัขที่กำลังกระหายน้ำใกล้ตาย ตักน้ำให้สุนัขตัวนั้นดื่ม เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้สวรรค์ คุณผู้ชมรู้ไหมสาเหตุของการได้สวรรค์น่ะ ประมวลมาเนี่ยนะฮะ ถึง หกสิบ ข้อเลยนะ เห็นไหมฮะ ดังนั้นนี่คือของขวัญที่ผมจะมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะ คือความอิคลาส อิคลาสแปลว่าบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์ใจไม่ได้แปลว่าไม่หวังผลตอบแทน ช่วยเหลือคนนี้ไม่ใช่ว่าไม่หวังผลตอบแทน แต่ไม่หวังผลตอบแทนจากคนที่เราช่วย แต่หวังความรักจากอัลลอฮ์เป็นการตอบแทน อย่างนี้เรียกว่าอิคลาสครับ แบบนี้เรียกว่าบริสุทธิ์ใจ คือไม่ได้หวังผลกับมนุษย์ด้วยกัน แต่หวังจากอัลลอฮ์ ความบริสุทธิ์ใจความอิคลาสเนี่ยคุณค่าเนี่ยจะนำพาผู้ศรัทธาที่มีหัวใจที่สะอาดเพื่ออัลลอฮ์จริงๆ ไปสู่สวรรค์ครับ เป็นสาเหตุให้คนคนหนึ่งได้เข้าสวรรค์ครับ ข้อที่สอง การเตาบัตตัว การขออภัย การรับผิด การเสียใจกับสิ่งที่กระทำไป อย่างเงี้ยเป็นสาเหตุให้คนได้เข้าสวรรค์เช่นเดียวกันครับ ข้อที่สาม ความอดทนในการทำความดี ความอดทนในการเป็นคนดี การอดทนในสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยกำหนดให้เกิดขึ้นเนี่ย นี่คืออามานขั้นสูง และอามานขั้นสูงนี้เป็นสาเหตุให้คนเข้าสวรรค์เช่นเดียวกัน โอ้คุณผู้ชมหลายท่านยิ้มเลยนะฮะ ฉันมีความบริสุทธิ์ใจ ฉันเป็นคนที่ตะวัดตัวบ่อยครั้ง อิสติฆฟาร์เสมอ ฉันอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้เกิดด้วยรอยยิ้ม โอ้ยสามข้อแล้วเหรอเนี่ย ที่ฉันจะได้สวรรค์ อินชาอัลลอฮ์ครับ มาฟังข้อที่สี่ฮะ สุจริตซื่อสัตย์ทั้งคำพูด การกระทำและความคิดครับสุจริตซื่อสัตย์ทั้งคำพูดการกระทำและความคิด อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุสู่การได้สวรรค์เช่นเดียวกัน ข้อที่ห้าครับ มีสำนึกว่าอัลลอฮ์รู้ อัลลอฮ์ดูอยู่ ทั้งในที่เร้นลับและที่เปิดเผย มันจะนำไปสู่ข้อหกก็คือการมีความตักวา ความตักวาคือความยำเกรง กลัวสองทาง กลัวทางหนึ่งคือกลัวอัลลอฮ์ลงโทษ เวลาจะไม่ละหมาดหรือเวลาจะเลยละหมาดเนี่ยนึกถึงเลยว่าโอ้โหอัลลอฮ์จะลงโทษแบบนี้นะ ถูกมาเลกาทุบนะฮะ ไม่มีวันตายทรมานอยู่อย่างนั้น ไม่เอาฉันกลัวอัลลอฮ์ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนที่ตักวาเนี่ยนะฮะ อัลลอฮ์รักมากนะฮะ แล้วกลัวแบบที่สองคือกลัวอัลลอฮ์ไม่รัก กลัวเหลือเกินว่าบ่าวคนนี้จะจะถูกละเว้นความรัก อัลลอฮ์จะไม่รัก อันนี้คือความยำเกรงคุณผู้ชม จะนำพาตัวเองเนี่ยไปสู่อะไร สวรรค์ครับ อินชาอัลลอฮ์ ข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดก็คือมีความยะเก่น มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แบบสุดหัวใจเลยว่าอัลลอฮ์จะช่วยเหลือฉันอย่างเงี้ย มีความเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่อัลลอฮ์ดำรัสบอกเนี่ย อัลลอฮ์จะอยู่เคียงข้างผู้ที่อดทนทั้งหลาย อัลลอฮ์จะชดเชยให้มากกว่า ท่านต้องเชื่อแบบสุดหัวใจ แล้วก็รวมถึงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ไม่กังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าทำหน้าที่ให้ดีดูอาอะไรจะเกิดและเราจะมีคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เสมอแบบเนี้ยก็จะเป็นสาเหตุของการที่จะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันสวรรค์น่ะสวยงามนะสวรรค์น่ะไม่มีคนชั่วนะสวรรค์เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยกันอีกแล้วนะสวรรค์เนี่ยจะได้เจอกับคนที่รักได้สนทนากันภายใต้แม่น้ำหลายสายไหลผ่านเยือกเย็นสวยงามอยากจะกินอะไรเพียงแค่นึกสิ่งนั้นก็จะมานี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงดำรัสบอกถึงเรื่องราวของสวงสวรรค์คุณผู้ชมต้องไปกันให้ได้นะอินชาอัลลอฮ์นะ